หุ่นศูนย์เปอร์เซ็นต์ดู สเตกวอเตอร์ครับ ห้าสิบ เอ็ม เพลิลิสรีเพนเทนชึบ เจ็ดสิบสี่ เมื่อกี้เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหกจุดสามนะครับ เจ็ดสิบหกจุดสามนะตอนนี้นะ ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับพาทุบนะ ep10 นะ อย่างของที่ผมใส่ตอนนี้ก็ยังไม่ครบนะ ยังขาดรองเท้าอยู่นะครับ รองเท้ากับประดับอีกอันนะ ผมจะหาประดับมาแทนแฟรี่อีกอันนะ ก็ สังเกตว่าเป็นของ ancient เกือบหมดแล้วกำลังค่อยๆหาอยู่นะ ค่อยๆหาอยู่ให้มันเป็นครบเซตนะ สำหรับของ ancient นะครับ ก็ตอนนี้ผมใส่เป็น เหมือนเดิมอะกระบองอันเดิมนะครับ ตั้งแต่ก่อนก่อนที่เลิกไลฟ์ไปนะครับ ก็จะเป็น slash อันเดิมผมนะ ยังหาออฟสี่ไม่ได้เลย ผมไม่ได้เอาเพิ่มนะ ผมว่า ไอ เอ็น ซี สาม สี่ สามจุดเก้า มันก็เยอะพอแล้ว ก็เลยไม่ได้เอาไปใช้อะไร เพราะว่าพระทุบมันลงได้แค่กิจกรรมล่ามินิล่าบอสขำๆได้นะ ล่าบอสจริงจังก็ไม่ค่อยทันเขานะครับ ไปดันแป้งใหม่ก็ไม่รอดด้วยนะ ก็จะผมก็ใช้อันเดิมนะครับ ใน ไอ เอ็น ซี สามจุดเก้า นะ ตอนนี้อัปเดตการ์ดนะครับ เป็นวัวดาวนะ วัวดาวแรง ที่จริงเดกก็แรงกว่า แต่ว่าก็ตอนนี้ใช้วัวดาว แล้วก็มีคอปลีดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันสะดวกดี สะดวก ที่เปลี่ยนมาใช้เพิ่มก็คือเรามาใส่เอ่อหมวกม้าขาวนะครับ หมวกม้าขาวผมได้ออฟเทพมานะ <laughs> มี crit dam นะครับ เก้าจุดห้า นะ แล้วก็ได้ auto attack เจ็ดจุดห้า ด้วย อันนี้ประมูลมาได้โชคดีมาก ยังไม่ได้ตีบวกสิบนะครับ ที่เปลี่ยนมาตอนนี้คือเปลี่ยนเป็น Dark Illusion นะ ใส่ใส่การ์ด Dark Illu ดาวนะ ลด Fix Cat ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีว่าทำไมถึงมาใช้ครับ ส่วนหน้าผมใส่อันนี้นะ Go for Fog Mask นะครับ Hop สาม Hop ไอ เอ็น ซี สามจุดเจ็ด นะข้อเหตุผลที่ใช้เพราะว่ามันเพิ่ม crit dam เยอะนะ เพิ่ม crit dam เยอะเอามาเอามา average กับอย่างอื่นอ่ะ มันเพิ่มอันนี้อันเดียวมันเพิ่ม crit dam เยอะพาทุบเราอัพ luck เยอะเป็นพิเศษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่า crit เราจะเยอะ ผมใส่อันนี้อันเดียวได้ crit dam มาแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ได้เยอะมากนะ ปากก็เป็นปากตีบอสนะครับ ออฟ crit dam เจ็ดจุดเก้า นะ อันนี้แรงสุดแล้ว ตอนนี้หลังใช้ Love Goddess นะครับ ขั้นต่อไปสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะ คือปีกสี่แฉกนะ ปีกสี่แฉกคือสุดคือสุดสุดท้ายแล้วนะของพาทุบนะ ปีกสี่แฉก ผมว่าปีกสี่แฉกดีที่สุดละ แต่ว่ามันแพง <laughs> ตอนนี้ผมก็มี ห้าร้อย เอ็ม เดี๋ยวเก็บอีกหน่อย ผมต้องใช้ขนนกสี่อันนะ ถ้าลงธนาทรแล้วได้ก็จะเหลือแค่สาม ก็เดี๋ยว เก้าร้อย เอ็ม เมื่อไหร่ผมดึงเลย โอเค แล้วก็หางตอนนี้ล็อกบันนี่แรงสุดแล้วครับนะ ตีบอส ตีมอนทุกตัวตีบอสด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายตอนนี้ผมใส่เป็นนี่นะ ธงนะ โล่ธง โล่ธง ancient นะของโบราณ ออฟเพนนะครับ ออฟเพนสุดนะ ออฟเพนสุด ตอนนี้ออฟเป็น ไอ เอ็น ซี สามจุดห้า ตอนนี้ผมใส่อลิสดาวแล้ว เออ ผมใส่อลิสดาวแล้ว เออ ตอนนี้ผมใส่อลิสดาวกับโล่นี่นะ เสื้อก็จะเป็นเสื้อ เสื้อ Knight นะ ฮอลเลอร์โบนนะ มันได้ อย่างที่รู้กันว่าพาทุบเราจะใช้เหมือน Knight ก็คือ Attack กับ M Attack ด้วยกันนะ อันนี้ได้เยอะสุดแล้ว แล้วก็ออฟสุดนะครับ เป็น Damage ไอ เอ็น ซี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้ใช้ Magic Damage นะ เราใช้แค่ Damage ไอ เอ็น ซี นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเป็นออฟ crit dam เก้าจุดเก้า นะครับ ตอนนี้ใส่การ์ดกู้เหมือนเดิม ผมไม่ได้ขายออกสักอย่าง ของพระทุบผมอยู่ครบนะ <laughs> ของพระทุบผมอยู่ครบ ก็เสื้อตอนนี้เป็นเสื้อกล้าม ancient นะผมเรียกเสื้อกล้าม ancient แล้วกันเป็นเสื้อ crit crit damage นะ ออฟเป็น auto attack damage นะ ถ้าได้ออฟ auto attack แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเทียบเท่ากับเอ่อเทียบเท่ากับเสื้อกล้ามนะ เทียบเท่ากับเสื้อกล้าม บวก สิบห้า นะ เทียบเท่ากับเสื้อกล้ามบวก สิบห้า แค่ crit dam ตรงนี้ได้เยอะกว่า แต่ผมสามารถย้ายออฟ ไอ เอ็น ซี สามจุดหก เข้ามาใส่ตัวนี้ได้ แล้วก็ใส่ Mastering ดาวเหมือนเดิม ใส่ Mastering ดาวเหมือนเดิม บาโฟกอบลีดผมไม่ได้ใส่บาโฟแล้วนะ ผมไปใส่วัวดาวนะ ผมไปใส่วัวดาวนะ มันได้ damage เยอะกว่า แล้วก็ผม อ่าเปลี่ยนมาใส่ Dark Illusion ดาวนะ แล้วก็พอผมมาใส่ Dark Illusion ดาวนะ ผมก็ไม่ต้องใช้บาโฟอีกต่อไปนะ <laughs> ครับรองเท้าผมใส่ยังใส่คู่นี้อยู่นะ เพราะว่าผม test เทียบกับ Ancient คู่นี้ ผมมี Ancient คู่นี้นะ ที่ได้ Attack เนี่ยครับ Attack สี่เปอร์เซ็นต์กับ Pen สี่นะ อันนี้ผมก็ฟุตดาวนะ แต่ผมเทียบแล้วอันนี้ยังแรงกว่านะ เราจะต้องหาที่มันเป็นคล้ายๆ rune boot อะชื่อ Boot of Balance นะ หา Boot of Balance ที่ออฟเป็น damage ไอ เอ็น ซี หกเปอร์เซ็นต์น่ะ ถ้าได้ Ancient คู่นั้นจะผมจะเอามาแทนคู่นี้นะครับ แต่ตอนนี้ใส่อันนี้ไปก่อนยังแรงกว่านะ คู่นี้ใส่เอสก้าครับ คู่นี้ใส่ฟุตครับ นะ แล้วผมก็จะสลับสองคู่นี้ใส่ฟุตเวลาวิ่ง จะได้วิ่งไปถึงบอสเร็วๆ แล้วก็สลับไปเอสก้าเวลาตีนะ เอ ประดับก็ตอนนี้ไปเพิ่มเป็นประดับ เอ็ม เอ ที เค นะครับนะ แต่ผมได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราต้องหาต่ออีกออฟก็เป็นเนี่ยครับเน้น ไอ เอ็น ซี เป็นหลักนะ ไอ เอ็น ซี สามจุดแปด ตีใกล้นิดหน่อยนะ ใส่ Dark Santa Poling เหมือนเดิม แล้วก็ข้างนี้เป็นยังเป็น Fairy อยู่นะครับ ที่จริงจะหาประดับดอกไม้อีกอันนะฮะ หา เอ็ม เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกอัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแทน Fairy ผมยังใช้ Fairy บวกหกอันเดิมเลยก็ ไอ เอ็น ซี นิดเดียว ตีใกล้ ห้า ใส่ Dark Santa Poling เหมือนเดิม เดี๋ยวรอได้ประดับดอกไม้อีกอันหนึ่งเราก็จะมาเปลี่ยนแทนนะครับ สิ่งที่ผมเปลี่ยนก็คือผมเปลี่ยนมาใส่ Dark Illusion ดาวนะ เอ Dark Illusion ดาวมันทำอะไรได้ มันทำให้ผมเลิกใส่บาโฟได้ครับ เพราะว่าไอ้ skill เนี้ย skill ทุบหมู่เราเนี่ย Hammer of Blessing นะครับ skill ทุบหมู่ Hammer Blessing เนี่ย มันมีมันจะติด fix cast ห้าวินาทีเอ้ย ศูนย์จุดห้า วินาทีใช่ไหมเออแต่พอผมใส่ Dark Illusion ดาวผมเอา skill นี้ใส่ Prepare Elite ได้เลย ผมเอา skill นี้ใส่ Prepare Elite ได้เลย เพราะฉะนั้นอ่ะทุกครั้งที่ทุกครั้งที่ผมตีเนี่ยพอผมกด Prepare ปุ๊บ มันก็จะติดไอ้นี่แล้วมันก็ติด skill ค้อนหมู่แหละนะ มันก็จะติด skill ค้อนหมู่แล้วทำให้ผมตีตีตีเป็นตีเป็นหมู่ตลอดเวลาโดยไม่ต้องใส่บาโฟนะ <laughs> ไม่มีกัน Dark Illusion ดาวต้องดึงครับ ต้องดึงผมก็ดึงหลายเดือนอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะติดเป็นค้อนหมู่เลย คือถ้าเราให้ Hammer of Blessing อะติดเองแบบ auto มันจะอยู่แค่ มันจะอยู่แค่ สอง วินาทีนะสองหรือ สาม วินาทีนะจำไม่ได้ละแต่ว่าถ้าเรากด buff เองอ่ะมันจะอยู่ สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็รวมกับ rune ดาวนะ rune ดาวที่ชื่อไอเนเมซิสอ่ะเนี่ยมันจะทำให้ระหว่างที่เรากด Boulder Area อยู่เนี่ยเห็นป่ะมันจะลด cooldown cooldown ไอ้นี่นะครับ มันจะลด cooldown ไอเขาเรียกอะไรอะ Hammer มันจะลด cooldown ไอมงกุฎนะ มันจะลด cooldown มงกุฎทำให้เรา buff มงกุฎได้บ่อยๆนะครับ rune ดาวก็คือ rune นี้นะ rune เนเมซิสนะครับ Nemesis Hammer หาแถวสามไว้นะครับ มันก็จะลด cooldown ทุกครั้งที่เราตีนะ ลงหนึ่งวินะทำให้เนี่ยเวลาเราล่าบอสหรือล่ามินิเนี่ย เราก็จะสามารถจะใช้มงกุฎ ได้ตลอดเวลา เพราะว่าเราก็แค่เข้าไปทุบเนี่ยแล้ว cooldown มงกุฎก็จะลดพวบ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  โดยที่เราใช้ Dark Illu ดาวก็ถือทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะ แล้วไอ้ค้อนหมู่เนี่ยมันได้ damage เยอะนะครับ ก็ผมใช้ตรงนี้มาทดแทนการ์ดมาตินที่หายไปนะ เนี่ย cooldown จะลดพวบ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 แล้วเนี่ยมงกุฎยังไม่หมดเลย ผมก็ buff มงกุฎได้อีกรอบแล้ว ก็ทุบต่อ อัปเดต skill นะครับ skill ก็ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ ทุกอย่างแทบจะเหมือนเดิมเลยก็เป็นอัพฮิวอัพไคลี่อะไรเหมือนเดิมไคลี่ไม่ค่อยได้กดแล้ว เพราะว่ามันเราเราใช้แบบเราใช้เอสกาแล้วก็ Goblin Leader ดูดเลือดเอา มันก็แทบไม่ต้องใช้ไคลี่นะครับ ไม่ค่อยตายนะ แล้วก็ skill จะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ ฝั่งนี้มันเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ skill class สี่ก็ใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ มี Prepare Elite ที่เปลี่ยนเพิ่มที่เปลี่ยนมีแค่ Prepare Elite ที่เปลี่ยนเป็น เอ่อ ชื่ออะไรนะ Prepare Elite เราเปลี่ยนไอ้นี่ออก เราเปลี่ยนไอ้ผมเอา ผมเอา Im ออกนะ Imposito Manus ออก แล้วก็ใส่ Hammer Blessing แทนนะครับ ที่ต้องใช้ก็คือเราใช้ Hammer Blessing กับ Boulder Cloud นะครับ combo กัน Duper Light ก็เหมือนเดิมนะ เพิ่ม Attack Speed แล้วก็ใส่ Overpost ไปด้วยเพื่อให้มันไม่ติดสถานะนะ แล้วก็ ตอนนี้ Mirror ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือเราใส่เป็น เสื้อแมงทองนะ เสื้อแมงทองกับไอ้ Giant Axe ผมยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะ เพราะว่าพาทุบข้อดีมันคือเรายังใช้ Giant Axe ได้อยู่นะ มันก็ได้ damage เยอะนะครับสำหรับตีธาตุ Dark เราเปลี่ยนทุกตัวเป็นธาตุ Dark อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ค่อนข้างคุ้ม ถ้ามากกว่านี้มันต้องเป็นพวกมีดเพนหอกบิว ซึ่งผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้วอลเป็นสาย สาย damage อะแล้วก็ตอนลงดันผมก็เล่นพระ ซับบ้างพระทุบบ้างเล่นโซไบเดอร์บ้างอะไรเงี้ยนะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ เรื่อง stat ครับเหมือนเดิมนะก็ เราจะเน้น luck เหมือนเดิมนะครับพระทุบเราก็จะเน้น luck เป็นหลัก เพราะว่า luck ได้ damage สูงที่สุดนะจาก skill Demon Bane นะ skill Demon Bane ทุกๆสาม luck เปลี่ยนมาเป็น crit damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ นอกจากนั้นเราก็ใช้ Strength กับ Int นะครับ ก็คือ Strength Strength ก็เพิ่ม damage ตี auto ตีใกล้เป็นปกติอยู่แล้ว Int ก็คือเพิ่มดาเพิ่ม damage จาก skill เอ่อ เอส พี Auto Attack นะ เอา เอ็ม เอ ที เค มาคิด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คืออัพ AGI ให้ Attack Speed สี่ร้อยแปดสิบ หลังกดนี่นะ หลังกด Duper Light นะครับ แล้วก็ผมลง Dex เพื่อให้ไล่ ไล่ Light Lord นะ ให้ไล่ ไอเนี่ยมงกุฎ Light Lord ตั้งแต่โดยที่ไม่ต้องกดนี่ครับ ไล่มงกุฎ Light Lord โดยที่ไม่ต้องกด Blessing นะ มันจะได้ ตัดปัญหาทุกอย่างครับ แล้วเราก็จะกดทุกอย่างอย่างต่อเนื่อง ล่าบอสได้ต่อเนื่องกันตลอดเลย อ่ะ ที่อันนี้ผมมาใช้นี่นะ ใส่ Dark Illu ดาวมันก็จะทำให้ติดค้อนหมู่ทันทีนะ โดยไม่ต้องรอนะ โดยไม่ต้องรอ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกดได้เลย ซัดได้เลย ไม่ต้องรอเหมือนเดิมแล้ว ไม่ต้องรอเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็ prepare เลยครับ ก็ตีนะเตะบัตเตอร์ Repentant Pain Delete ซัดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด นะเมื่อกี้ สิบแปดจุดเจ็ด เมื่อกี้สูงสุด สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอา ถ้าเอาเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์นะ ถ้าเอาเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์ ถ้าเอาเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองที่หุ่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดูนะ ลองที่หุ่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดู สเต็กบราเตอร์ครับ ห้าสิบ เอ็ม เฟลิลิส รีเพนเทน ชึบ เจ็ดสิบสี่ เมื่อกี้ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหกจุดสาม นะครับ เจ็ดสิบหกจุดสาม นะตอนนี้นะ เจ็ดสิบหกจุดสาม buff ตัวเองนะครับ ไม่มี ไม่มีเพื่อน ไม่มีอะไร สัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้เอามานะ ตอนนี้ เจ็ดสิบหกจุดสาม นะครับ ประมาณนี้เนาะ สังเกตได้ว่ามันไม่ได้โหดเท่าอาชีพอื่นนะ ไม่ได้โหดเท่าอาชีพอื่น เพราะฉะนั้นพระทุบมันก็จะเล่นได้ประมาณนี้นะ เล่นได้ขำๆ เล่นได้ขำๆ แต่ว่าด้วย build เนี้ย ถ้าพอผมมาใช้ Dark Illu ดาว ผมจะจะ test damage เรื่อยๆได้นะ ไม่ต้องมานั่งรอ cooldown มงกุฎ ทุกอย่างมันก็จะวน loop ได้ตลอด นี่คือข้อดีของมัน ถึง damage จะหายไปนิดนึงนะ ถึง damage จะหายไปนิดนึงก็ใช้ได้นะ ก็เป็นอย่างเงี้ย เจ็ดสิบหกจุดสาม ตอนติด fairy นะครับ ตอนติด fairy เจ็ดสิบหกจุดสาม ติด fairy ติดทุกอย่างแล้ว ก็เดี๋ยวลองมาดูว่าอนาคตถ้าเราเปลี่ยนเป็นเนี่ยประดับดอกไม้อีกข้างหนึ่งได้รองเท้า ancient มาอีกทีจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นเน้นเป็น war หลักนะ เพราะปกติลงอย่างอื่นผมก็ไม่ได้เล่นพระทุบแล้ว เราอย่างลงดันแป้งใหม่ผมก็ต้องเล่นพระ sup นะ หรือไม่ก็เอาโซไบเดอร์ไป sup เลยอะไรประมาณนี้นะ war ผมก็เล่นนินจา support ไม่ก็ genetic นะครับ ก็ถ้าเดี๋ยว ใครสนใจหรือว่ามีอะไรเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์มาเพิ่มให้ genetic สายสะท้อนเนี้ย สายแท้งสะท้อนนะ ผมใช้โซน ก็มีนินจา sup ไว้กันหิน ก็มีโซไบเดอร์ support เดี๋ยวเราไว้เล่น หกหก กัน ขอบคุณที่ยังติดตามมันอยู่นะ แล้วก็ใครที่ยังยังเล่นพาทุบอยู่ก็ติดตามมาได้ครับ ยังไงก็วันนี้ลาก่อนทุกคนเลยทีครับ